โอ้เย็นมากแล้วว่าแม่บีกับน้องบีมไปไหนเนี่ยยังไม่กลับมาเลย ทำไมเลิกเรียนช้าแท้
ฮัลโหล
อ้าวกลับมาแล้วเหรอโอ้ฝนตกแรงมากเลย
โตกเลยอ่ะ
โอ้พายุเข้า โอ้ฝนตกลมแรงมากเลยอ่ะ
เมื่อกี้ไฟกระพริบปะ
ใช่
ตกแรง
ทำไมไฟกระพริบอ่ะ
ไฟมันจะดับหรือเปล่าดูดิ
ตกแรงมากเลยอ่ะ
โอ้โห
แม่ให้บีมอ่ะ
แรงมากครับ
มุดในอันนี้มาอีกทีหนึ่งไม่งั้นไม่รอด
นึกว่าจะรอให้ฝนหยุดก่อนค่อยกลับ
ฝนตกใส่หน้าปั๊บปั๊บปั๊บมองไม่เห็นทางเล้ย
โอ
ถามบีมดิบีมบอกความรู้สึกดิเหมือนโดนอะไรถล่มใส่หัว
ยอดเลยครับ
กระสุน
โอ้อะเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนเปียกโชกเลย
บีมบอกนี่ถอดรองเท้านะ ใส่แต่ถุงเท้าเดี๋ยวต้องไปเอารองเท้าในรถ มองไม่ค่อยเห็นนะหยดน้ำอ่ะ
ก็จิ้มไปซูมไปที่จอตรงเนี้ยมันจะเห็น จิ้มไปที่กระจกอะมันจะโฟกัส นี่ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปสวนผึ้งนะครับอ้าว จะถ่ายให้ดูว่าฝนตกแล้วน้ำมันวิ่งเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลยอะถ้าเคลือบเซรามิกอะมันจะเป็นเงี้ยนี่ยังไม่ได้เปิดที่ปัดน้ำฝนเลยอะ
ป้า
ฮะ
พรีเมียมชาย
ใช่พรีเมียมชายราชบุรีครับ ที่เราไปทำมาแต่คันนี้ไม่ได้เคลือบเซรามิกนะเอาแค่ไป service ทุก6 เดือนแล้วเขาก็เคลือบกระจกให้ด้วยดูดิ
เดี๋ยวคันนี้นะมินนึกว่า Wuling นะมินนึกว่ายังไม่อยู่ใน Wuling
พอรถวิ่งพอแบบวิ่งที่ความเร็วสัก60ขึ้นไปอ่ะดูน้ำดิ เห็นป่ะเบม น้ำไหลไปหมดเลยอ่ะ <laughs> มัน
อันนี้ปลาเคลือบ
ยังไม่ได้เปิดที่ปัดน้ำฝนเลย
อันนี้ปลาเคลือบฟิล์มเซรามิกอ่ะ
อันนี้ไปติดฟิล์มกันรอยแต่เขาก็เคลือบกระจกให้ด้วยไม่รู้เคลือบแบบไหน แต่กระจกแบบลื่นมากอ่ะดูดิ โอ้น้ำวิ่ง ตอนแรกที่ตกแรงอ่ะถ่ายไม่ทันวิ่งไปหมดเลย
โอ้ย
นั่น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 ฝนตกแรงแล้วดูดิ มา
แต่ทางไม่เรียบเลยอ่ะมีโยกไปโยกมา
แม่น้ำลายตก
ดู
น้ำลายแม่กระเด็นออกมา
ทุกคนดูดิ น้ำวิ่งอ่ะน้ำวิ่งอ่ะแจ๋วเลยยอด อ่ะลองเปิดที่ปัดน้ำฝนดู นะ
ทำไมอันนี้ไม่วิ่งอ่ะ
ข้างหลังมันไม่วิ่งอ่ะ
ไปครับตอนนี้ป๊าบาสพาเราไปทดลองขับรถ Wuling
คุยไปพิมพ์ไปเลย
<laughs> ตอนนี้ออกไป test รถ
แฟนอยากได้แฟนอยากได้เลยพาเขามาดู
รถสวยมากบอกเลยว่า Wuling นี่แบบรถสวยรถสวย
กล้องชัด
สวยจริง
เราไปส่ง
อ่ะฮะ
เราลองวิ่งของเราไปอย่างเงี้ย มีแรง เมื่อวานผมก็ขับรถไปส่งลูกค้าคันหนึ่ง
ครับ
เหยียบไป ประมาณ96 97
88% แล้ว เบรกอยู่เบรกก็อยู่ นิ่มเบรกนิ่มไม่แข็ง
ให้ความรู้สึกเหมือนรถทั่วไปธรรมดา
ก็โอเคแต่ ช่วงล่างดีเลยแน่นแน่น ไม่ปองแปง
สงสัยได้ออกที่นี่แหละ
ครับแอร์เย็นแอร์เย็น คุณทำอะไร
นี่ครับ Wuling ที่เราอยากได้
มาดูเฉยๆมาดูเฉยๆเนี่ยเห็นป่ะบอกแล้วไม่อยากพามาเงี้ยพอพามาก็จองรถเลย
จองแล้ว ไม่เฉย ศูนย์นี้นะครับได้รถเร็วจองวันนี้อาทิตย์หน้าได้รถแล้ว
โอ้โหทำอะไรครับเนี่ย
ทำกับข้าวครับ
เอาคุณทำกับข้าวเป็นเหรอ
ไม่เป็นลองทำดู
ทำอะไรครับจะ
บีมเขา วันนั้นที่เขาไปนอนโรงพยาบาลอ่ะเขาชอบกินต้มกับกระดูกหมูแบบใส่เครื่องยาจีนแต่ว่า
เออ เออ อ๋อ เป็นแบบเครื่องยาจีน
ใช้ใส่อ่อนๆนะยาจีนอ่ะถ้าเหม็นนะเด็กไม่ค่อยชอบกิน
อืม ไม่ฉุนมาก
ใช่
นี่บอกร้านค้าว่าอะไรเนี่ยไปซื้อมา
เครื่องยาจีน
เครื่องยาจีน
เขาเป็นชุดเลยมีเป็นชุดนี่วัตถุดิบของเรา
อ๋อ นี่วัตถุดิบ
กระดูกหมู เห็ดหอม
เครื่องยาจีน
เครื่องยาจีนแล้วก็เดี๋ยวใส่รากผักชี
เห็ดหอมเนี่ยบีมกินเพราะวันนั้นเห็นเขากิน ต้องแช่นานๆหน่อยนะไม่งั้นมันจะแข็ง
แช่แล้วก็บีบน้ำอีกแช่ก่อน ผักชีด้วยเขาบอกว่าใส่รากผักชีด้วย
อืม
2 ต้นพอ
โอเคเดี๋ยวเรามาดูซิแม่บีทำกับข้าวเสร็จแล้วบีมจะกินไหมกลับมาจากโรงเรียนเดี๋ยวก็รู้บีมจะกินไหม
ถามอย่างนี้ว่ากินได้ไหม นี่ตอนนี้ก็ต้มกระดูกหมูแล้วก็คอยช้อนฟองออกเสร็จแล้วอันนี้แม่บีใส่เครื่องยาจีนไปแล้วนะ นี่ ไม่ได้ใส่เยอะใส่น้อยๆแล้วก็ใส่รากผักชีไปด้วย แล้วเดี๋ยวก็ค่อยปรุงรส ต้องต้มให้เปื่อยนะเด็กๆชอบไปเปื่อย แช่น้ำไว้จนพองแล้วครับ ใส่ลงไปใส่ลงไปครับ ให้มีกลิ่นเห็ดหอม น่ากินน่ะ อร่อยแน่เลย นี่ ขั้นตอนต่อไป ใส่ซีอิ๊วขาวครับ
ใส่มาใส่ไปเลย
ใส่อย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวพอมันเปื่อยได้ที่แล้วอ่ะเราก็ชิมรสอีกทีหนึ่งแล้วก็ค่อยเติมตอนหลัง
โอเค
กันมันเค็ม
แล้วรสดีอ่ะ
กันมันเค็มมากใส่เลย เดี๋ยวเราใส่ ดีหน่อยเดี๋ยวพอ
โอเค
แค่ให้มีกลิ่น
ว้าว หอมน่ากินครับนี่ตกลงใครทำเนี่ยฮะ
บีทำไงมาช่วยปรุงให้
<laughs> อ่ะ
มันไม่ขึ้นเห็นปะ มันอยู่ตรงต่ำ
มันเตี้ย
ๆ
ไม่ยิงขึ้นมาตรงกระจก
มันไม่ยิงตรงกลางตั้งได้แบบเหมือนน้ำหมดแล้วด้วย หมดแล้วน้ำไม่ออกแล้ว